โอ้โห เราไม่ได้พูดถึงข่าวสารของคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงพี่โดกันหน่อยล่าสุดตอนนี้เหมือนว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับไม่พอใจแผนแท็กติกการเล่นของรูดี้ การ์เซียครับ และเหมือนว่าอัลนาเซอร์อาจจะปลดเขาก็เป็นได้ อันนี้ไม่แน่นะครับ มีรายงานจากสื่ออย่างมาก้าครับบอกว่าจุดแตกหักเกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเพราะว่าอัลนาเซอร์ได้แค่เสมอกับอัลไฟฮาครับทีมในโซนครึ่งล่างศูนย์ประตูต่อศูนย์ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเพิ่งถล่มอันอาดาเลาะห้าประตูต่อศูนย์ครับ แต้มที่หล่นมือไปสองคะแนนเนี่ยทำให้ตามหลังจากฝูงอย่างอันเอติฮัดเป็นสามแต้มเมื่อผ่านไปยี่สิบสามเกมแล้วเหลือให้เล่นอีกสิบเกมสุดท้ายนะครับแถมเหมือนว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวเนี่ยเต็มไปด้วยความตรึงเครียดนะครับความสัมพันธ์ภายในทีมถดถอยทั้งที่โรนัลโดเองก็ไม่ถูกจริตกับวิธีแผนการเล่นที่แสนเชยของรูดี้ การ์เซียครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ เวลานี้ผู้บริหารของอัลนาเซอร์กำลังหารือถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเชื่อว่าจะนำไปสู่การปลดรูดี้ การ์เซียก็เป็นได้นะครับต้องมาตามแล้วครับ เรามาฟังสิ่งที่รูดี้ การ์เซียให้สัมภาษณ์หลังเกมล่าสุดเขาบอกว่าอ๋อผมไม่ได้รู้สึกพอใจกับผลงานในเกมล่าสุดก็ขอร้องให้ลูกทีมเล่นให้ได้ระดับเดียวกับนัดถล่มอันอาดาเลาะห้าประตูต่อศูนย์อ๋อแต่เรื่องนั้นไม่เกิดขึ้นแล้วเหมือนว่าบทสัมภาษณ์ของรูดี้ การ์เซียในครั้งนี้นะที่ทำให้ลูกทีมครับรู้สึกเหมือนโดนโยนความผิดให้ยังไงอย่างนั้นเลยนะต้องมาตามว่าอ่ามันจะเป็นยังไงต่อไปครับตอนนี้เหมือนว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวมันรู้สึกว่ามันจะแตกร้าวซะอย่างนั้นครับรวมไปถึงแผนการเล่นที่เชยที่โรนัลโดเนี่ยส่ายหัวเลยนะต้องมาตามจริงว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้อ่าจัดไปยาวๆฮะ